รื่องราวที่พัทยาอีกแล้วฮะปรากฏว่าโจ๋ห้าวขี่รถไล่ปาระเบิดนะครับชาวบ้านตะโกนสั่งให้ยิงซ้ำด้วยที่สำคัญเหมือนเปิดเสื้อออกมาโชว์ปืนนะชาวบ้านเห็นเนี่ยท้าให้ไปแจ้งความบอกว่าไม่กลัวตำรวจหรอกนะครับเหตุการณ์นี้ฮะคุณผู้ชมฮะเกิดขึ้นตีหนึ่งที่ผ่านมานี่เองครับช่วงยูเทิร์นกลับรถพัทยาเหนืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีฮะ ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุฮะยังไปเจอชิ้นส่วนของระเบิดปิงปองตกอยู่เลยนะครับ นอกจากนี้ครับยังไปเจอกลุ่มผู้เสียหายยืนรอให้การกับตำรวจอยู่นะครับก็คือนางสาวนันทวันอายุ30ปีนะครับบาดเจ็บที่ข้อเท้าเล็กน้อยแล้วก็นางสาวสวรักษ์อายุ20ปีครับ หนึ่งในผู้เสียหายครับเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเนี่ยก็ขี่รถมานะครับแถวนี้กำลังจะกลับบ้านพบว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยจอดรถอยู่ริมถนนคล้ายๆกับกำลังดักรออยู่ประมาณ 4-5 คันก็มีคนประมาณเกือบ10คนได้นะฮะเป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับพอกลุ่มของเธอขี่รถผ่านเนี่ยวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ขี่รถตามประกบฮะก่อนจะปาระเบิดใส่จนระเบิดเนี่ยเสียงดังตุ้มสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวครับแล้วก็มีผู้หญิงที่มากับกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยตะโกนสั่งให้ยิงซ้ำด้วยอ่ะคือเหมือนกับว่าพอปาระเบิดเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกเธอไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมไอ้กลุ่มนั้นมันตะโกนเหมือนเชียร์กันนะบอกว่าให้ยิงพวกเธอซ้ำด้วยก่อนจะขี่รถหลบหนีไปครับ แล้วหลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมฮะตอนที่ขี่ไปเนี่ยยังวนกลับมาอีกรอบหนึ่งกลับมาทำไมรู้ไหม
ทำไมคะ
เปิดเสื้อให้ดูโชว์ปืนที่เหน็บเอวเอาไว้ครับแล้วก็ท้าบอกว่า
โอ้
มาตรงนี้เลยเขาบอกเฮ้ยเฮ้ย
ไปแจ้งความไปแจ้งเลยไม่กลัวหรอกตำรวจนะฮะ
4 5
เนี่ยน้องสองคนบอกว่าเขาไม่รู้จักไอ้กลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อนเลยจริงๆไม่เคยมีเรื่องกันนะแล้วจู่ๆเนี่ยทำไมมาปาระเบิดใส่เขาแบบนี้ฮะ
จอดรอหนูอยู่ตรงหน้าวัดหนองใหญ่แต่หนูก็ไม่ได้คิดอะไรเสร็จปุ๊บเขาขี่มาตรงนี้เลยเขาบอกเฮ้ยเฮ้ยตามพวกหนูมาเลย
เขามากี่คน
ปา 4-5 คันอ่ะพี่ แล้วเขาก็มาพอพวกหนูถึงยูเทิร์นตรงนี้เขาก็ปาเสร็จปุ๊บเขาก็ไปยูเทิร์นตรงนู้นต่อใช่ไหมพี่วนกลับไปหาพวกหนูหน้าเซเว่นคิงตันไปโชว์ปืนใส่พวกหนูอีกแล้วก็ไป เยาะเย้ยให้หนูไปแจ้งความด้วยบอกให้หนูไปแจ้งความ
เราเคยทะเลาะอะไรกันมาก่อนป่ะก่อนหน้านี้
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยแล้วอยู่ดีเขามาโยนใส่เรา
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีอะไร
หลังเกิดเหตุครับตำรวจก็วอนะฮะให้สกัดจับคนร้ายฮะตอนนี้ก็ยังตามตัวไม่เจอเลยทีเดียวฮะก็เดี๋ยวรอนะครับไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดอีกทีนึงนะครับเพื่อไปไล่ล่าตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุนะฮะแต่ตำรวจบอกว่าดูเหมือนว่าไอ้ที่ทำแบบนี้น่าจะจงใจที่จะมาดักรอฮะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เราพักก่อนสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตาม
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง